สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแจ้งเหตุฟ้องไชย์พลไม่ทัน ประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด เผยวันนี้ครบกำหนดฝากขังนายไชย์พล คดีการเสียชีวิตน้องชมพู่วันสุดท้าย แม้อัยการฟ้องไม่ทัน เหตุสั่งตำรวจสอบเพิ่มประเด็นสำคัญ ยันไม่เสียหายทางคดี เนื่องจากตัวอยู่ในอำนาจศาลคดีอื่นสามคดี อธิบดีอัยการภาคสี่ลงคุมคดีรัดกุม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวถึงความคืบหน้าภายหลังพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ได้รับสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนผู้ต้องหา ในคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา หรือน้องชมพู่อายุสามปีที่มีการกล่าวหานายไชย์พลวิภาจำเลยข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควรและทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกินเก้าปี เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย ว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญซึ่งสภาพคดีมีความยุ่งยากซับซ้อนและสื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง และประชาชนทั่วประเทศได้ให้ความสนใจ ติดตามความคืบหน้าของคดีมาโดยตลอด ดังนั้นนายชวลิตวงศานรเศรษฐ์อธิบดีอัยการภาคสี่จึงได้เข้ามาควบคุมดูแลการดำเนินคดีเองพร้อมกับมอบหมายให้นางปัญจพัฒน์วรรณไพบูลย์อัยการผู้เชี่ยวชาญและนายพิรัตน์ควรสนธิอัยการอาวุโส จากสำนักงานคดีอาญาภาคสี่เข้าไปควบคุมการดำเนินคดีโดยใกล้ชิด สำหรับการพิจารณาสำนวนคดีนี้ ขณะนี้คณะทำงานคดีได้มีคำสั่งสอบเพิ่มในประเด็นสำคัญแต่ยังไม่ได้รับผลสอบสวนเพิ่มเติมจากพนักงานสอบสวนในวันนี้ คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคบขังที่เจ็ดและวันคบขังครั้งสุดท้าย พนักงานอัยการผู้รับผิดชอบดำเนินคดีไม่สามารถมีคำสั่งทางคดีได้ เพราะต้องรอผลสอบสวนเพิ่มเติมดังกล่าว จำเลยให้การปฏิเสธศาลจังหวัดมุกดาหารนัดสืบพยานโจทก์วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา คดีที่หนึ่งข้อหาทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติและมีไม้ท่อนหวงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายไชย์พลผู้ต้องหาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นศาล จำเลยให้การปฏิเสธศาลจังหวัดมุกดาหารนัดสืบพยานโจทก์วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา คดีที่สองข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจ และข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและร่างกายของผู้อื่น พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นศาลจำเลยให้การปฏิเสธ ศาลจังหวัดมุกดาหารนัดพร้อมในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา คดีที่สามข้อหาก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติและร่วมกันทำไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายไชย์พลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชั้นศาลจำเลยให้การปฏิเสธ ศาลจังหวัดมุกดาหารนัดพร้อมในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา และล่าสุดการเคลื่อนไหวของนายไชย์พลขณะนี้นั้นนายไชย์พลได้ออกมาพูดโดยตนนั้นได้อยู่ที่โรบินสันมุกดาหารกับทนายตั้มโดยพูดผ่านช่อง YouTube ของช่อง YouTube สายนายไชย์พล โดยบอกว่าวันนี้นั้นได้ไปที่สถานีภูธรจังหวัดมุกดาหารแล้วก็มาที่โรบินสันจังหวัดมุกดาหาร กับทนายตั้ม มีการโปรโมทช่อง YouTube ให้แฟนทนายตั้มและก็บอกว่าตนนั้นมาซื้อโทรศัพท์ทำ YouTube มอบของขวัญให้กับทนายตั้มบอกว่าให้ไปเปิดดูที่บ้านว่าเป็นอะไรบ้างแต่ทนายตั้มก็ได้แกะออกดู ซึ่งนายไชย์พลนั้นได้มอบเสื้อและผ้าคลุมไหล่ให้กับทนายตั้มและกล่าว ขอบคุณทนายตั้มที่ได้มาทำหน้าที่ของทนายที่ดีในวันนี้ ทนายตั้มจึงกล่าวว่า ผมนั้นเพิ่งจะบวชมาและก็เพิ่งจะสึกมา ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญให้กับนายไชย์พล ยูทูบเบอร์ทุกคนและก็ เอฟ ซี ของนายไชย์พลทุกคนด้วย ขอให้คิดสิ่งใด ก็ขอให้สมปรารถนา และขอให้นายไชย์พล ขอให้ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆผ่านไปสักที และแฟนทนายตั้มก็ได้มีการเช่าแก้วสารพัดนึกเอามาให้นายไชย์พลด้วยแล้วบอกให้นายไชย์พลนั้นนึกอะไรก็ขอให้นึกเอา และนายไชย์พลก็กล่าวสาธุ ส่วนทางด้านของทนายเดชาก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจทนายคลายทุกข์ที่ได้มีการแชร์เพจข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ โดยเรื่องเล่าเช้านี้ได้มีการอัปเดตข่าวสารบอกว่า ล่าสุดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจสถานีภูธรกกตูมเตรียมเชิญตัวนายไชย์พลมารับทราบข้อหาเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหา คือฆ่าคนตายโดยเจตนาหลังพบหลักฐานบางอย่างในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ส่วนทนายเดชาก็ได้มีการโพสต์ข้อความโดยว่า ทุกการกระทำจะมีผลตามมา กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ การดำเนินคดีการแจ้งข้อหาเพิ่มตามคำสั่งอัยการเป็นไปตามพยานหลักฐาน อย่าไปมองว่าใครกลั่นแกล้งเราทำผิดก็ควรที่จะยอมรับผิด แต่ถ้าไม่ได้ทำก็สู้คดีไป ในชั้นนี้ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ อยากฝากข้อคิดคนที่ติดคุกคือผู้ต้องหาหรือจำเลยเท่านั้น ในคดีอาญาส่วนทนายความจำเลยนั้นไม่ได้ติดคุกด้วย ทำผิดหรือไม่ นายไชย์พลรู้ตัวดีอยู่แล้ว ขอให้นายไชย์พลโชคดีนะครับ ยูทูบเบอร์เป็นกำลังใจจำนวนมากให้อยู่แล้วเอาใจช่วยนะครับ และหลังจากที่ทนายเดชาได้มีการโพสต์ข้อความนี้ลงไป ก็ได้มีชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แหกตาคนทั้งประเทศนานเป็นปีๆ ค่อยๆมาคดีทีละนิดทีละหน่อย หนีอะไรก็หนีได้แต่หนีกฎแห่งกรรมหนีไม่ได้ สักวันก็จะตกถึงตัวผู้กระทำเอง มีหนำซ้ำอาจพลอยตกถึงคนที่รักของผู้กระทำด้วย ประพฤติปฏิบัติตนตามศีลห้าให้ได้ชีวิตปลอดภัยแน่นอน เดี๋ยวก็ต้องร้องขอความเป็นธรรมให้ผมด้วยครับ ใช่ครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอการกระทำใดๆที่มนุษย์ทำลงไปนั้น ย่อมรู้แก่ใจตนเสมอเพราะเราไม่สามารถที่จะโกหกตัวเองได้